ลัคนาราศีกรกฎ
ใช่
ปี 2565
ค่ะ
เป็นปีที่ ดาวขยับย้ายและส่งผลกับชาวกรกฎจริงๆหนึ่งในนั้นคือดาวราหูวันที่30มีนาย้ายไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าเล็งไปยังเรือนพันธุ
ค่ะ
เป็นปีที่ชาวกรกฎมีโอกาสจะได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือย้ายงาน
อืม
สำคัญนะครับ
ค่ะใช่
หนูคิดว่าชีวิตคนเราชีวิตหนึ่งมันจะย้ายบ้านกันกี่ครั้งอะ
ถ้าเป็นหนูอะหนูก็จะไม่ชอบย้าย
ถูกไหมเราติดที่ถูกไหมแต่ปีหน้ากรกฎเหมือนกับจะเป็นไฟบังคับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่อาจจะต้องมีการขยับย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยหรือบางคนคือย้ายที่ทำกิน หรือบางคนคือไปทำงานหรือไปเรียนต่อต่างประเทศเลยข้อนิดหนึ่งข้อนิดหนึ่ง
อืม ทำไมมันแปลกอะคะอาจารย์ขออีกทีค่ะหนึ่งสองสาม
มันปุ๊บมันดังหนูไปเคาะตรงนี้ไง
อ่า
นะครับและชาวลัคนาราศีกรกฎ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองนั้น ไม่มีความมั่นคงในอาชีพการงาน มีความรู้สึกว่าตัวเองยังแบบว่า ยังหาทางตัวเองไม่ได้ยังค้นหาตัวเองอยู่ที่วัยรุ่นก็ชอบพูดอะช่วงนี้กำลังค้นหาตัวเองอยู่อะไรเงี้ย
ค่ะ
ปี65จะได้งาน ที่เหมาะกับตัวเอง
อืม
ยกตัวอย่างเช่นสมมุติตัวเองมีความถนัดหลายอย่างแต่มันยังไม่มั่นใจว่าเฮ้ยไอ้ที่เราถนัดเนี่ยเราจะทำแล้วดีไหมปี65ได้อาชีพที่เหมาะกับตัวเองแน่ๆเหมาะในที่นี้คือ
อื ม
ทำแล้วรุ่งเรืองทำแล้วทำนาน ใครที่มีแพลนจะไปทำงานต่างประเทศ
ค่ะ
ใครที่อยากจะสมมุติอยากจะไปทำอาชีพที่ต้องเดินทางบ่อยๆ อาจจะเป็น ลูกเรือเป็นสจ๊วตแอร์โฮสเตสนักบินหรืออะไรก็แล้วแต่มีโอกาสสำเร็จสูง
อืม
ใครที่จะทำธุรกิจที่จะต้องเดินทางต่างประเทศ
ค่ะ
สำเร็จแน่ๆแล้วไปในทิศทางที่ดีมากฟังมาถึงตรงนี้ แฟนๆเพจดวงดีและน้องกันสังเกตไหมครับว่าผมจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศ ก็ดาวต่างประเทศมันไปลอยกลางฟ้าต้องสองดวงอ่ะแล้วเป็นดาวใหญ่อ่ะ
อ
มันจะไม่ต่างประเทศได้ไงอ่ะ
ืม ก็คือเหมือนกับที่อาจารย์บอกว่าอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายนู่นนี่นั่นทั้งการงานทั้งแบบว่าที่อยู่
ถู กยกตัวอย่างเช่นสมมติเอาน้องกันกันนะสมมติสองคนนี่แหละว่าสมมติน้องกันมี
ค่ะ
plan อยู่แล้วตั้งแต่ตั้งนานแล้วก็ยังไม่ได้ทำสักที เรื่องงานดูอะไรจังหวะหลายๆอย่างพอเข้าปี65ปั๊บจู่ๆ ไอ้ที่ไปคุยงานไว้ไป sign contract ไว้เขาเกิดเรียกพอดีแล้วมันต้องไปทำงานอยู่ต่างประเทศน้องกันอาจจะไปอยู่ใน สถาบันอะไรสักอย่างที่ประเทศสิงคโปร์สมมุติไปอยู่ประจำหรือไปอยู่ที่ประเทศ
ค่ะ
ออสเตรเลียนิวซีแลนด์นี่ยกตัวอย่างนะเป็นไปได้อย่างนั้นเลย
อืมแต่ย้ายไปอยู่แล้วดวงจะดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้น
โอ้โหเด้งดีขึ้นแบบ2 เท่า 3 เท่าเลย นี่แหละคือชาวลัคนาราศีกรกฎ
ค่ะ
แต่ กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
ค่ะ
นี่คือครึ่งปีหลังถูกไหม เป็นครึ่งปีหลังที่ชาวกรกฎมีรายละเอียดเยอะมาก รายละเอียดเยอะมากที่ผมบอกนี่คือว่า อย่าพลาดอย่าเผลอเรอมันเป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจสำคัญสำคัญทั้งสิ้น
อืม
หมายความว่าสมมุติว่า มีประเทศที่เราจะให้เราเลือกไปหรือมีงานหลายๆอัน มันต้องตัดสินใจดีๆนะไม่อย่างนั้นบางทีมันอาจจะไปเลือกอันผิดได้
อืมก็คือต้องตัดสินใจดีๆว่าจะไปในทิศทางไหนเอาให้แบบแน่ใจแน่วแน่
ถูกต้อง